จีเลย
สวัสดี <laughs> นายใหญ่โพดดิ สวัสดีครับสวัสดี
ถึงมาทูเลย
เรามาดูการวาดอ่า ลายศิลปะ บนหน้าช้างนะครับ โอ้ยอิหยังน่ะเฮ็ดอิหยังน่ะเจ้านาย
เดี๋ยวเงี้ยเซี่ยวกูเตี่ย
เอาเด้ง
มันเก่งนะ
ฮะ เฮ็ดอิหยัง
วัน เดี๋ยวให้ให้ ฮะ หยัง
อยู่หอยข้างหน้าแล้วไหมยังรอด บ่ต้องเก่ง
บ่เคยเขียนจักเที่ยติ เอ้ย
เขียนทั้งเขียนทั้งอย่าง
อ๋อ
เออ เอางามเด้อ
มาดู
เขาถามหาผู้เขียนเด้อ เขาไม่เอากับว่าเขาว่าเขาบ่ได้เขียนเด้อเขาอยู่ว่า
เปิดแล้วดาบเปิด
ลุงเอาน้ำให้
เดี๋ยวมาทำพี่เลย
ล้างหน่อย
บอกปืนแล้วมันดึงไปดิ
เอา
ลายนี้อีกแล้ว
หีลายยังก็ไปเมียงลายหากิน
ลายหากินที่
อ่ะ
อันนี้อันนึงลงล่างอันนึงขึ้นเทิงเอา
เออมันยังมันมันเป็นงามแล้วงามเยี่ยมเยี่ยมเซี่ยวกูเลย กูอายทำไม
เอ้เจ้าเบิ่งดีๆนะ
เอา
เบิ่งดีๆนะเจ้านายเอ้ย
เออล่ะมึงก็พูดเบาแล้ว
เอาอย่าไอ้
กูดัง
เอาเลย นี่บ่ดีบ่ เอานี่นี่จับไปพูด
ฮะ
จับงับไป
ยับไปทางไหน
เออนั่นแหละ
เอา
ว้ามันก็กินจังหน่อยอยู่
หนึ่ง เอา
พายงามครับเรื่องนี้พายงาม
อีหยังน่ะ อัคระอัคระคอมเมนต์ดิ
โอ้คิดไว้ซื้อ
นั่นมันตัดบ้านสีมันอ่านมันไปไล่ตังในเตียนั่น
อิหยัง อิหยังคืออะไรต่าง ฮะ
เส้นมันตัวนี้เบิ่งอันนี้บ่ได้วะ
เอาหนึ่ง
ก็เจ้าของมาวาดเส้นหน่อยก่อนเด้ เอาวาดไป
ขนาดขนาด จานโจยังอันนี้หรอก
อีเหมือนงานวันนี้ล่ะ
ไว้ถือขี้เด้
เนื้อวันนี้บ่
เอา
เอามาลง
ฮะ เอาวันนี้บ่เอาเอาคือมันบ่ซื้อกัน
นั่นบ่ซื้อเนี่ยก็ซามัน
โอ้ยมันเป็นยังสิ
เอาของมีชีวิตเนาะ
มันเป็นยังสิโอ้ย
เออ
เอาน้ำมาเราเลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ลายยัง มันงามอยู่แต่มันสา
เอานี่นะ
ได้อยู่ได้อยู่อย่าห่อดิแต่งลูก
มันบ่นี่
อันนี้แกงวันนี้เนาะอันนี้คือนี่เนาะ
เอา
วาด เดี๋ยวไปดู
ขนาดคนหูได้นี่ คนหูยังบ่ได้
ควานปีดวาดกันก่อนนะครับ <laughs> มาดูคนหัววาดแล้วก็มาดูควานปีด วาดทำให้เกาเลยปีด
ไปไทยคือเตี๋ย
ไป
โชคชัยวะนั่น
เวซูเปอร์สตาร์บ้านอยากวาด ไปอยู่คนเดียว
ก็ยังเออยืดลง ว่าอามูนั่นฮอแนวไหนโน่สองคน
เอาเอาบางนี้ได้ไหมเจ้านาย
คุณแม่สองคนหัวยางอยู่คุณแม่น้ำท่าคุณ อาที่หนุ่ยอาแม่
พี่ลูกน้องเนาะ
ลูกพี่ลูกน้อง มันก็อยู่ได้เท่านี้แหละมันกิน มันนิ่งกว่านี้บ่ได้แล้ว
โอ้เขากำลัง อ่าน อ่านไล่อยู่นะ
พูนขึ้นไปวาดตั้งข้อพูนไป
ขึ้นบ่
ขึ้นได้อยู่บ่ครับ
ได้
ไหน
โอ้ยมันมันมันที่ไงกับบุบานนี่
แม่นบ่
เออ
ขนาดบัวมันก็คือลิงแล้ว
มาขึ้นมา
อาชีพว่าได้เพิ่น
มาขึ้น ตามลง รับลง รับเขา
อ่ะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวไปดูตอนจบนะครับผม
ใช่บ่
ก็ จะเริ่มแห่แล้วนะครับแม่แม่
ร้อน
ระวังสายไฟด้วยครับเด้อ
ไอ้ฝากให้นี่ผมประกาศ
โอน
อันนี้ มันไงว่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนเอาตัวนี้ไง
อย่าไปเปลี่ยนมันต้องต้องเอาใบตอแต่จะเก็บนึง
อ๋อครับ
ไม่ก็ไปหาเสียข้างใหม่เขาหลุด มาตอนพอมันบริซื้อหนาคนซื้อผม เพราะอะไรกับทุ่งเลย
น้ำพ่อบ่แต่ว่าพ่อบอกนะ
ครับครับ ที่หน้าก็จะสอดนะ ที่หน้าเนี่ย
หาพระบ่ ลืมไปนะครับมันยังเหลืออีกเชือกหนึ่งนะครับผมอยู่ บ้านนาคนะครับผมตอนนี้ก็ เดินไปวัด นะครับผมตอนนี้ก็เดินไปวัดนะครับ อุ้ย
การฝึกตก
เอาละแม่
เย็บมา
เอาละแม่
เอาใส่ถุงเลยครับเอาใส่ถุงเลยเอาใส่ถุงเลย
กระพึกตก
เอาป่วยป่วยแล้วป่วยแล้วครับป่วยเอาใส่ถุงเลย เอาใส่ถุง
ครับโปรยแล้วครับโปรยแล้วเก็บเลย
อ้วน ไอ้ทนการละพลึก การละพลึกตรงกลางไง
เก็บเก็บอ่ะเก็บเก็บ เก็บ การละพึกตกแล้วแม่แม่
เอาถุง
ไอ้สายไฟเนาะหมูสายไฟดูสายไฟด้วย
เก็บเลยดิ
เก็บ
เออให้เมียผิด
เก็บครับเก็บเอานี่กระพึกพี่น้องเอ้ย อ่ะ นี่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 นึง
มันตกแล้วว่ามัน
ไอ้เชี่ยก็ มาแล้วนะครับผม <laughs> นั่นเป็นขางทางเอาห้อง
ไอ้พ่นสายไฟก่อน
สายไฟก่อน
ออกไปถนนใหญ่ก่อน
เอาไปไป
ก้มก้มเถอะ
ไปไป
ดักมาโกนใช่ไหมดักว่ะ
สวยครับผมผาโชคชัยครับเชือกนี้
วันนี้เดี๋ยวหัวเดี๋ยวหัวป่ะ ทางไหนก็นู่นหรอ
มันต้องไปทางไหนนี่
ขอแต่ไป
เชือกนี้พายโชคชัย
ขอแต่ไปหอด
นะครับผม
ไปนี่แล้วไปขัวกับตรงไปเลยตรงไปหอดวันเลยเพราะมันยังไม่แห่ไปทางไหนเลยเราเนาะ เออแน่นเลย
เออเชื่อ
ระวังสายไฟอย่างเดียวครับ
เชือกนี้นะครับผมพายงาม
เอฟ ซี พวกนี้
อันนี้ ลายด้านหน้าก็จะเป็นอ่ากวนหัวนะครับผม จะเป็นกวนหัวนะครับผมอ่าเขียนลายให้นะครับ
ตายังไม่ดีเลยตา
ค่อยมาค่อยมาเก็บต้นแล้วงาน
นี่
ไงวะเจีย
ใหญ่ลีเนาะ
มึงหลอดทองได้เลย
เออเดี๋ยวย่างหลอดทองนี่เลย โอ้บ้าบ้าไป สูงครับสูงสง่า พลายโชคชัย เชือกนี้นะครับผมบ้านจะอยู่ตรง ข้างๆบ้านพ่อดอย ก็ตอนนี้ก็ กำลังเดินไปวัดนะครับผมเดินไปวัด
ไม่ใช่
นายเลยไอ้เรื่อง
เจ้าของเขา เรียกไงทาง
ได้
ฮะ
ได้เลยเรื่อง
ไอ้บู
เป็นพ่อพันธุ์ด้วยนะครับผมเชือกนี้เป็นพ่อพันธุ์ด้วย ก็มีเชือกก็หลายก็หลายตัวนะครับผม มีลูกหลายตัว
ไม่ยังที่ตัวอ่อนยางไกลเถอะ
ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดนะครับแม่แม่เดี๋ยวไปเจอกันที่วัด ก็ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ เจอกันใหม่เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ